สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเจ้า Caterpillar สามสองศูนย์ จี ซี เล่นดิน ดินดานนะคุณผู้ชม เจอดินดาน เอาไปปู เอาไปปูหน้าดินทรายนะ ก่อนที่จะปูลูกรังอีกชั้นหนึ่งนะครับ หามาดูเจ้า บี สอง ครับ สามสองศูนย์ จี ซี โลโก้ดำ ตั้งลำรอเหนียวไกลละ รอเจ้าซีรีส์เจ็ดเรา ถอยลงมาเอา แม่เขาขุดได้ลึกครับนี่ ลงได้ลึกอีกเป็นชั้นที่สองละภาพอาจจะดูเลื่อมๆนะ เพราะว่าย้อนแสงต้องชดเชยแสงช่วย เออ เจอหินครับข้างล่าง เป็นดินเหนียวดิน ดินดาน มาดูแรงกด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนิวตันครับ พลัง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าครึ่ง สี่จุดสี่ ลิตรครับ เป็นเครื่องยนต์ที่บล็อกเล็กที่สุดเลยนะ ในรถขุดพิกัด สองร้อย แต่ต้องบอกว่าแคทนี่เด็ดมากนะ เอาเครื่องยนต์ สี่พันสี่ร้อย ซีซี มาแบกน้ำหนัก ยี่สิบสอง ตัน ถือว่าไม่ธรรมดาครับแคทรถขุดที่มีปั๊มหอนแรงๆนี่ผมเห็นจะมีเอ่อแคทเทวิล่านะ แล้วก็ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะหอนแรงนะ เป็นเอกลักษณ์ครับ เป็นมนต์เสน่ห์ของเขาถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์ของเขาเหมือนกัน อ้าว สี่ จี เจ็ด เรา โอ้ตัวนี้แรงครับ ไม่แน่ใจว่ากี่แรงนะนี่ พี สิบเอ็ด ซี หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ปูทางใหม่ให้เรื่อยๆครับ เจ้าบีหนึ่งนี่น่าจะอยู่ที่ สุวรรณภูมิ ส่วนเจ้า บี สอง นี่ก็อยู่ที่พนมไพร หน้างานเขาตอนนี้กระจายกันไปเยอะครับ อยู่ในเขตโซนอำเภอสุวรรณภูมิก็มี อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทางอำเภอพนมไพรแล้วก็สุวรรณภูมิ แล้วก็จะมีทีมงานเสี่ยไพฑูรย์นะครับ ที่วิ่งอยู่ในเขตจังหวัดยโสธร ยโสธรนี่ก็เส้นทางน่าจะประมาณ ไม่เยอะครับไม่เยอะประมาณครึ่งกิโลสี่ห้าร้อยเมตร แต่ว่าลึก <laughs> ลึกจัดครับลึกจัดไหลทางเนี่ยประมาณสามเมตรได้นะ ไม่รู้ว่าจะถมยังไง เป็นน้ำด้วย สามสองศูนย์ จี ซี หรือชื่อเต็มเขาเรียกว่า General Construction นะครับ ก็คือเป็น รถขุดที่เน้นใช้งานทั่วไป ใช้ขุดสระใช้เขี่ยดินยกของ ทั่วไปได้ครับ จดหจกหรือว่า ทำงานทำถนนแบบนี้รถแมคโครนี่ต้องใหม่ครับน่าจะอายุไม่เกินสิบปีนะ ถ้าเกินนั้นก็คือขายออกแล้วก็ซื้อใหม่ ถ้าเกินสิบปีนี้น่าจะจดน่าจะเอามาทำทางไม่ได้ น่าจะเป็นรถขุดสองร้อยสี่สูบที่เล่นแข็งได้ดีที่สุดแล้วครับ ตั้งแต่ผมรีวิวมานะครับเอ่อรถสองร้อยที่เป็นสี่สูบเล่นแข็งได้ดีที่สุดเนี่ยก็จะมี แคทเทอร์ปิล่าแล้วก็โกเบโก้นะ แต่ถ้าเป็นค่ายอื่นก็ไม่เท่าไหร่ครับ โอ้ เดินขึ้นไปทำทางมั้งนี่ แม่เจ้าของที่นี่ได้โค้งหนองนาไปเลยครับ <laughs> นู่นก็นี่นะเดี๋ยวให้ดูเจ้า เอ็กซ์ สิบ เอ็ม จี นะครับกำลังเล่น เล่นดินทรายดินอ่อนๆ เพราะว่าเขาเล่นตับม้าเล่นแข็งไม่ไหวเอามาเล่น เอาแคทมาเล่นแทนครับ พี่คนขับ สามสองศูนย์ จี ซี คันนี้ผมสังเกตเอ่อแกหลายทีเลยนะ เวลาทางพังนิดๆหน่อยๆครับแกจะขึ้นไปซ่อมให้เลยนะถ้าว่างถ้าไม่มีรถนะครับ แกจะขึ้นไปซ่อมทางให้ตลอดนะ ดีครับเพราะว่ารถสิบล้อจะได้ออกบ่อได้ง่ายหรือว่ารถจะไม่ช้ำนะ คือแกนี่ฝีมือครับนี่คือจรรยาบรรณของรถขุดเลยของคนขับแมคโครเลย ทำทางซ่อมทางอยู่เรื่อยๆครับไม่ให้มัน ไม่ให้มันพัง พังก็เร่งซ่อมใหม่ทำใหม่ครับสุดยอดเลย บางคนบางทีมงานนี่งานไม่ออกเพราะว่าทางไม่ดีสิบล้อก็วิ่งกันไม่ได้นะครับก็ เสียเวลาช้า โอ้ ก็ตั้งแต่ถ่ายมาก็เพิ่งจะเจอนี่แหละครับ สามสองศูนย์ จี ซี เจอแข่งเป็นครั้งแรก ตกมาปีนี้รู้สึกว่าเจ้า สามสองศูนย์ จี ซี เรานี่บุ้งกีเริ่มคลอนละ ทำงานหนักครับเจอ <laughs> ทำงานหนักทุกวันนะ อ่ะเรียบร้อยครับ รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆในช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าแคทเทเบล่า สามสองศูนย์ จี ซี ทีมงานบุรีรัมย์ใจก่อสร้างนะครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาละครับ